สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวสวนนะคะ มาเบิ่งผักปลอดสารค่ะ ปลูกแบบขั้นบันไดนะคะ มาเบิ่งเลยค่ะ ผักงามๆเลยนะคะ มื้อนี้เราจะไปเก็บผักค่ะ ไปรับชมเลยค่ะ มีหมาวิ่งตามด้วยค่ะ เพิ่นอยากไปนำค่ะ คือบ่เมื่อยแล่นนำ
โอ้ต้นยูคาต้นใหญ่แฮง
ไปทุ่งนาค่ะ ไปเก็บผักค่ะมื้อนี้ สิพาไปชมสวนนะคะ สวนเรางามงามค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแหน่เด้อค่ะ วันนี้เราจะพาไปสวนค่ะ ไปรดน้ำต้นไม้ผักค่ะ
ออกหน้าแล่นออกหน้า
พานั่งสามล้อนะคะ
แม่นบ่
วันนี้ค่ะ
คือบ่เมื่อยไกลไปไปของไป ก็เนี่ยมีหมาเนาะ
หนทางก็บ่ค่อยดีปานใดค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ วิ่งออกหน้าเลยค่ะหมาเรา แล่นมานำคือบ่เมื่อยบุนี่ สิพามาเบิ่งว่าปลูกหยังแหน่ค่ะ พืชผักสวนครัว ผักปลอดสารค่ะ ใกล้สิฮอดแล้วค่ะพี่น้อง
ล้อมหัวไว้เตือน
โอเค มาฮอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมไร่มันสำปะหลังนะคะ เราพาไปชมนะคะผักค่ะ
ผักปลูกมา
ผักว่ามีอะไรบ้างที่เราปลูกไว้นะคะ อันนี้ อันนี้ต้นมะม่วงค่ะ มะม่วงกับไรมันสำปะหลัง มะม่วงนะคะ มะม่วงอกหล่องค่ะ นี่คือผักของเรา ผักก็งามขนาดกับพี่น้องค่ะ ผักปลอดสารนะคะ ใส่ขี้ฝุ่นค่ะ ปุ๋ยคอก งามขนาดค่ะพี่น้องค่ะ มีหยังแน่ มีผักชีฝรั่ง มีต้นหอมนะคะ แล้วก็เราก็ปลูกกล้วยด้วย นี่ผักงามมากเลยค่ะ ปลูกหญ้าหวานด้วยนะคะ ไว้ให้วัวกินค่ะ แล้วก็มีต้นหอม มีสลัดนะคะ ผักกาดค่ะ งามๆเลยนะคะ มีตะไคร้ แล้วก็ปลูกมะเขือเทศนำค่ะพี่น้องค่ะ งามขนาดเลยค่ะ ผักชีฝรั่งก็งามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกระเทียมด้วยค่ะ อันนี้เป็นโครงการโคกหนองนานะคะ หนองนาโมเดลค่ะ อันนี้ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยกระเทียม แล้วก็จะมีแตงกวาค่ะ แตงก็กำลังเป็นในหน่วยนะคะ มีลำไยด้วย มีต้นหอม ต้นหอมก็งามขนาดพี่น้องค่ะ งามมากๆเลย มันดื้อมากเลยหมาตัวนี้ มันวิ่งตามมาตั้งแต่อยู่บ้าน อันนี้เราเป็นขั้นบันไดลงไปนะคะ เราก็จะเอามาลดผักของเราค่ะ ผักแบบงามเลยพี่น้อง ผักกาดค่ะ ผักกะหล่ำ ด้านโน้นก็จะเป็นต้นหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมเหมือนกันกับ กับกระเทียมนะคะ แล้วก็มีแตงนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ มะ มะเขือเทศของเราก็กำลังออกดอกค่ะ แตงก็ออกลูกแล้ว อันนี้สะระแหน่ก็งามมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คลิปนี้นะคะ ขอจบไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ